ภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิดลูกศิษย์ทุกคนครับ อย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนนะฮะมาตั้งใจเรียนภาษาจีนกับเราชาอาลีบาบาดีกว่านะครับ ก่อนเรียนนะฮะฝากพวกเราทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราชาอาลีบาบาด้วยนะครับลูกศิษย์ครับ คลิปนี้เราจะเรียนรู้ vocab HSK 3 คำ คำแรกได้แก่喝乌安还还还แปลว่าส่งคืนหรือคืนนะครับ ตัวอย่างเช่น我去图书馆还书我去图书馆还书什么意思啊，同学们？我คือฉัน去แปลว่าไป图书馆แปลว่าห้องสมุดนะครับแปลว่าห้องสมุดนะ还แปลว่าคืนนะ书คือหนังสือท่านั้นทั้งประโยคก็จะแปลว่า我去图书馆还书ฉันไปคืนหนังสือที่ห้องสมุดนะครับอ่ะโอเคคำต่อไปฮะ喝乌安环境境环境环境什么意思啊，同学们？环境แปลว่าสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมนะครับอ่ะตัวอย่างเช่น这里的环境很好这里的环境很好什么意思啊，同学们？นะฮะ这里คือที่นี่的คือของ环境คือสภาพแวดล้อมใช่ไหมครับ很คือมาก好คือดี这里的环境很好แปลว่าสภาพแวดล้อมที่นี่โคตรดีเลยอ่ะนะครับคำที่สามครับรู้สึกครับคือวัน换换แปลว่าแลกหรือเปลี่ยนนะหรือแลกเงินแลกเปลี่ยนเงินทองก็ได้นะครับตัวอย่างเช่น我去银行นะฮะ我去银行换点钱我去银行换点钱什么意思啊，同学们？我คือฉัน去คือไป银行คือธนาคารครับ换คือแลกแลกเปลี่ยน点คือนิดหน่อยเท่ากับ一点นะฮะ钱คือเงินทองนะครับ我去银行换点钱ก็จะแปลว่าฉันจะไปแลกเงินที่ธนาคารนิดนึงนะครับโอเครู้สึกครับคลิปนี้เราเรียนรู้ขวัญคือส่งคืน环境คือสภาพแวดล้อมครับ换คือแลกเปลี่ยนนะครับถ้าลูกศิษย์ที่ตั้งใจเรียนมาถึงตรงนี้ฝากลูกศิษย์กดไลค์กดแชร์กดติดตาม老师阿里巴巴ด้วยแต่กูรู้สึกว่าอ้าว老师นะอยากจะเรียนมากกว่านี้อยากจะเรียนเป็นระบบมากกว่านี้นะรู้สึกครับ老师阿里巴巴นะเป็นคนจีน100%ที่ได้รับประกาศนียบัตรการสอนภาษาจีนระดับสากลลงรับโดยสหรัฐอเมริกาประเทศจีนและประเทศไทยนะครับประสบการณ์ในการสอนภาษาจีนให้กับน้องๆคนไทยเนี่ย15 ปีใน 15 ปีนี้เราเคยสอนคนไทยเข้าสอบ HSK มากกว่า 10,000 คนดังนั้นรู้สึกถ้ารู้สึกอยากจะเรียน HSK อยากจะติวสอบ HSK ทุกระดับเรามีหมดต้องเรียนกับ老师阿里巴巴จากสถาบันสอนภาษาจีนBUBUGAOเท่านั้นลงติดต่อเข้ามาได้เลยทุกแพลตฟอร์มนะลงไปหาที่ติดต่อเข้ามานะโอเคนะขอบคุณครับรู้สึกครับ